เป็นกระถางลูก กระถางปูนนี่เป็นกระถางแม่นะคะ ที่ถูกแบ่งแยกออกไป เขาอวบอ้วนโตเต็มที่ ส่วนใบนี้ใบแก่แล้ว สังเกตจากก้านที่แห้งเหี่ยวแล้ว เขาก็แห้งเหี่ยวตามปกตินะคะ เขาไม่ได้เน่าอะไร เพราะว่า เขาแตกหน่อแตกกอมาใหม่เยอะแยะไปหมด ทายาทรุ่นใหม่มารุ่นเก่าก็ต้องเหี่ยวแห้งไปเป็นธรรมดา เขาไม่ได้เป็นไม้เอเวอร์กรีนตลอด ส่วนต้นนี้กวักมรกตดำ แตกยอดเยอะกวักมรกตดำอะ8 ยอด9 ยอดไปแล้วข้างบนโน้น10 ยอดอะ10 ยอด เป็นโขดใหญ่ ส่วนอันนี้เป็นดอกนะคะ น้องแตกดอกแล้ว กระถางแม่แตกดอกมาดอกอวบอ้วนเบ้อเร่อเลยทีแรกคิดว่าจะเป็นช่อ ยาวๆแบบนี้ ที่ไหนได้เป็นดอกค่ะท่านผู้ชมเป็นดอก นี่นะคะ ดอกกวักมรกต รอดูเขาบานนะคะ จะถ่ายให้ดู ติดตามการเคลื่อนไหวว่าเขาจะค่อยๆแย้มบานอย่างไร จะเอ๋ เขาแตกยอดมาใหม่เต็มเลยค่ะ แตกทุกกระถาง พอหมดฝนแล้วเขาพากันแตกพรึบทุกกระถางเลย ทั้งแหลมๆทั้งเป็นช่อยาว กำลังแตกมารอบต้นเลย ใบเป็นเงาสุขภาพดีทุก ทุกต้นทุกกระถางเลย ทุกต้น